สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัลนะครับ โมดูลนี้เป็นโมดูลที่ 3 เรื่องสื่อดิจิทัลชนิดภาพนิ่งครับ สำหรับในหัวข้อนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกแล้วก็การจัดเก็บภาพนะครับ ถ้ายังจำได้เนี่ยผมได้แยกประเภทภาพนิ่งเนี่ยออกเป็น 2 ประเภทตามลักษณะของ การจัดทำหรือการจัดสร้างนะครับโดยภาพแรกเนี่ยเป็นแบบ raster image ก็คือพวกภาพถ่ายที่ได้จากภาพกล้องดิจิตอลทั่วไป หรือว่าอาจจะเป็น ภาพถ่ายที่ได้จากกล้องวิดีโอพวกนี้นะครับ กับประเภทที่ 2 เป็นภาพที่เราเรียกกันว่า vector image หรือว่าภาพเวกเตอร์นะฮะ ภาพกลุ่มที่ 2 นี่ก็จะสร้างจากพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะโดยใช้สมการคณิตศาสตร์ในการเป็นตัวควบคุมลายเส้นให้ได้รูปแบบที่เราต้องการนะครับ ดังนั้น ตัวรูปแบบของการจัดเก็บภาพเนี่ยที่เราเรียกว่าเมื่อเราทำการบันทึกเพื่อที่จะจัดเก็บเป็นภาพนิ่งเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 รูปแบบเช่นเดียวกันกับประเภทของภาพนิ่งนะฮะก็คือภาพแรกเนี่ยเป็นรูปแบบของไฟล์ภาพถ่าย หรือที่เราเรียกว่าเป็นพวกเป็นกลุ่มของ raster image นะฮะตัวนามสกุลของไฟล์เนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นตัว JPEG นะฮะหรือว่าตัว bitmap BMP พวกนี้เป็นตัวอย่างของไฟล์ ที่อยู่ในประเภทแรกก็คือพวก raster image ส่วนในประเภทที่ 2 ที่เป็นพวกไฟล์ภาพวาดหรือว่าเป็นภาพกราฟิกเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นข้างในนี้ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะฮะก็คือเป็นไฟล์แบบที่เรียกว่าเป็น vector image นะครับตัวอย่างของไฟล์ในกลุ่มที่ 2 นี้ก็อย่างเช่น format ที่เรียกว่า TIFF นะฮะ TIFF หรือว่า format ที่ชื่อว่า SVG พวกนี้เป็นตัวอย่างของไฟล์ format ของภาพกราฟิกในกลุ่มที่ 2 ที่เป็นเวกเตอร์นะฮะโดยในไฟล์ภาพถ่ายเนี่ยก็จะจัดเก็บข้อมูลเนี่ยแยกออกเป็น 2 ส่วนนะส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นส่วนของ header file หรือว่าเป็นส่วนหัวของตัว ไฟล์รูปภาพพวกนี้นะฮะโดยในส่วนที่เป็น header เนี่ยจะเก็บขนาดของรูปภาพ จะเก็บข้อมูลนะฮะคือในตัว header file เนี่ย ตอนที่คอมพิวเตอร์ทำการเขียนไฟล์เนี่ยก็จะมีสัดส่วนมีช่องที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยแบ่งแยกไว้อย่างชัดเจนนะฮะโดยที่จะมีการจัดเก็บข้อมูลขนาดของรูปภาพนะฮะ directory ที่ทำการเชื่อมโยงการจัดเก็บตัวไฟล์ หรือว่าตัวข้อมูลของตัวแบบสีคือ ว่าตัวไฟล์ที่เราใช้เนี่ยใช้ตัว color table หรือว่าตัวตารางสีเป็นแบบไหนก็จะจัดเก็บอยู่ในส่วนของ header นี้เองนะฮะ ในส่วนที่2เนี่ยเป็นชุดของข้อมูลภาพที่จะแสดงข้อมูลในแต่ละพิกเซลนะฮะ จะแสดงทั้งแบบที่บีบอัดแล้วก็ไม่บีบอัด ทั้งสิ้นนะฮะก็จะอยู่ในส่วนของที่ 2 นี้ คือถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่บีบอัดเนี่ยข้อมูลในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่บีบอัดแล้วนะฮะแล้วก็ ส่วน วิธีการที่จะ decompress ก็จะจัดเก็บอยู่ในส่วนของ header นะฮะแต่ว่าในส่วนที่ 2 นี้จะเก็บเฉพาะข้อมูลที่เป็นรายละเอียดในแต่ละพิกเซลเท่านั้น ตัวอย่าง ข้อมูลที่ไม่ได้มีการบีบอัดก็อย่างเช่น bitmap เนี่ยนะฮะก็ข้างในที่เป็นส่วนของตัวเนื้อไฟล์นี่ก็จะเก็บข้อมูลจริงของรูปภาพ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่มีการ บีบอัดเนี่ยอย่างเช่น JPEG เนี่ยข้างในนี้ข้อมูลที่จัดเก็บนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่มีการ บีบอัดแล้วด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับตัวไฟล์รูปแบบที่2เนี่ยที่เป็นไฟล์ภาพวาดหรือภาพกราฟิกเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะก็จะแบ่งส่วนที่จัดเก็บเนี่ยเป็น 2 ส่วนเช่นเดียวกันนะฮะเป็นส่วนที่เป็น header กับส่วนที่เป็นตัวข้อมูลภาพนะฮะส่วน header หรือส่วนหัวของไฟล์เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับชนิดของไฟล์เวอร์ชันของไฟล์นะฮะแต่ในส่วนที่เป็นข้อมูลภาพนี่จะเก็บรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งที่ใช้ในการ สร้างองค์ประกอบต่างๆ อย่างเช่นนะฮะรายการนะครับคำสั่งนะที่ใช้ในการสร้างรูปทรงต่างๆ รวมถึงคุณสมบัติของรูปทรงต่างๆนั้นนะฮะ เราจะพบว่าใน ภาพชนิดแรกเนี่ยมันเป็นภาพที่เรียกว่า raster เนี่ยข้อมูลพวกนี้จะไม่จำเป็นต้องมีการจัดเก็บ เพราะว่ามันเกิดจากการถ่ายภาพจริงๆนะฮะแต่ถ้าเป็นไฟล์ภาพวาดหรือภาพกราฟิกเนี่ยเมื่อเราสร้างรูปทรงต่างๆ ขึ้นมาเป็นเลขารูปทรงทางเรขาคณิต อย่างเช่น การวาดรูปวงกลมนะฮะหรือการลากเส้นตรงเนี่ยพวกนี้ ข้อมูลในส่วนของคำสั่งที่ใช้ในการวาดที่เป็นสมการคณิตศาสตร์เนี่ยจะเก็บอยู่ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ คุณสมบัติของสีของรูปทรงต่างๆ พวกนั้นเนี่ยก็จะเก็บอยู่ในส่วนนี้ด้วย ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ไฟล์รูปภาพที่เป็นไฟล์แบบ raster กับไฟล์แบบที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยหรือว่าเป็นไฟล์กราฟิกพวกนี้ ไฟล์ที่เป็นเวกเตอร์หรือกราฟิกเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่านะฮะโดยปกติแล้วจะเล็กกว่า เพราะว่าข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในตัวไฟล์เนื้อไฟล์เองเนี่ยมันจะมีข้อมูลเพียงแค่รายการคำสั่ง หรือว่าสมการคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการวาดรูปทรงพวกนั้นนะไม่ได้เก็บข้อมูลจริง ซึ่งจะแตกต่างจาก ไฟล์ raster นะฮะหรือว่าไฟล์ภาพถ่ายที่ต้องจัดเก็บข้อมูลจริงในทุกๆพิกเซล ยิ่ง ไฟล์ภาพของเรามีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ย หมายถึงว่าความละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ยไฟล์มันก็จะมีขนาดใหญ่ใหญ่ขึ้นไปด้วยนะฮะแต่สำหรับในไฟล์กราฟิกแล้วเนี่ย ข้อมูลที่ใช้ในการจัดเก็บเนี่ยเป็นแค่ข้อมูลตั้งต้นที่ใช้ในการวาดรูปทรงต่างๆ เหล่านั้น เมื่อเราต้องการที่จะขยายให้มันใหญ่หรือเล็กเนี่ยไม่มีผลหรือว่าไม่ได้ส่งผลกับขนาดของไฟล์ที่จัดเก็บเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดกันในแง่ของ การเปิดภาพขึ้นมาหรือนำไปใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่ากราฟิกก็ต้องใช้เวลามากกว่า เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราเปิดภาพหรือทำการขยายภาพ หรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของภาพเนี่ยตัว หน่วยคอมพิวเตอร์นี้จะต้องทำการประมวลผลใหม่ทุกครั้งนะฮะโดยอ้างอิงจากพวกชุดคำสั่งหรือว่ารายการ หรือว่าคุณสมบัติของ รูปทรงวัตถุเนี่ยที่เก็บอยู่ในส่วนของตัวเนื้อไฟล์นั่นเองนะครับ